Hej med dig Lina! Lina mat så att du äter. Och där och där och där och, mm. där, där, där. och där och där. Äter Okej! Lina hackar ägg. Ja det är potatis. Och kött. Okay. Okay. där. Och och kommer vi äta mat. Välkomna att äta. är Lina. Hej! Lina äta mat. Kan ni äta mat? Romantiken Baloo. Och kött och korv. Ja. Ah. <tryck> oui. Titta สว <cas> uhm <old> <Tower> mm. ัสดีค่ะสวัสดีค่ะแข้วขยกแล้วอีกคนนี่นะแล่มวินสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อแล้วแมนวินน่ะและและท่านผู้ชมเดี๋ยวนาสวัสดีค่ะท่านผู้ชม Merry Christmas Merry Christmas นี่น Merry Christmas สาธุกันสาธุกั l a o Merry Christmas m e r c t o r m e r y Christmas ท่า กินข okay. ้าวดดวยกันค่ะทานข้าวย้วกกัน้อจ้ะเด้อเด็กหน่อยเขาค่อยโดนพี่น้องมน่าะโอเคอีลมาออวนี่ะต้กสเตนนี่นะวินหอส้มโอเู้อดติ๊ดเร็อ้อันนี้มันใหญ่นี่นี้อ้ีาไม่มซนอ้ั <här> Nino har ägg. Nino tycker ägglag. Ja. Yeah. Först får jag korv. Vill du inte ha köttbullar? Köttbullar. Köttbullar och korv. Jag har den inte fem. Mina är långa. En, fyra, åtta. Ja, men vill du ha prinskorv eller köttbullar? Bon Titta. En, två, fyra. Okej. Jag vill inte ha korv. Vi vill inte ha den? No, den tar jag. Men vi vill ha köttbullar och korv. Köttbullar och korv. Mm. Ja! Vi vill du ha ägg. Ja. Ja. Så, man kär, Ja, köttbullar. Mamma vill ha ägg. Mer vill ha det. Ska du ha ägg? Med. Ja, Jindai-balla. Lina en, två, 4 ägg. Vill egg. du ha ägg? Yeah. Nej. Mamma vill ha... Ägg? Lax. Va?! Yes. Lilla ha lax? Och citron. Men En citron. Vill du oh. ha ägg? Som den. มา่เอ็ดแต่แก่ปลาพริกได้ป่ะนี่มาห่อแก้มแม่ตาลูกแมนตอันนี้ของหมานีของแมนกับนี่ห่อแดนลอกโซน้ยเยแมัมีแผวเรือเบซลัดวันี้แล้วก็ใหญ่ขึ้นมากเขาจังกินดิมาห่อนีเนอ mm ๋อมาห่อก uh ็เสอ๋อ กาแฟนี่ลาบอ่อนี่คัค่กูเน,นี่ยทำแต่เองที่นกาแฟแล,ล,ล้วเป็นฮอแดนช็อตอ,อันนี้เป็น,อนเอ่อเขาเรียกอย่างน้องพี่น้องกระดูกหมูอ,อจบจ้ะน,นีน้องฮอเนี่เป็นฮอแดนกระดูกหมูเมเปียนอยู like ่ไรกิทนานถ้าว่าเรื่องเบี้ยนกระดูกนี้อย่เมีน แบบนี้โอ้ยโรแมนติกน้าก yeah, the um. ันพก่น้องอะกินลูกเอากินทอดที่าแตงก็มามาเตียวรากแตงได้กินทอดที่าแตงแฮทิงกาแฟแม่ม่บอกให้เปียเอามมเตี๋ยวเอาส้มเด็กน่อยมัทำด้วยเย็น์มา้มโอเคว่าจะใหเตยทิอ่เอวค่ชอดบุลล่อกสมาม่ โคตดิสมุทซิไหนอย่งสมุดสิมันเวียนโอ้ยเนาะมันปิ่งกับเป็นสีนันเหรอลูกเอ้ยวิส่นเนี่ยมันกรีดอยไอึ้งหนนี่น้ำมัน็อครับเนาะนี่น้ำอสเนาะทอตตี้จะหยนไปเลยเด้อนี่เราหยิบไปไหมาม่ เอ็ดดี้อันดี้อ็ดดี้นีนาแองเก็ร์แดนนีนาแองเกอร์สวมเกลียวนีนาแองเกอร์สวมเกลียวก็จะเรียกชื่อตัวเองตลอดนีนาทําอย่างนั้นนีนาทําอย่าง,งน,นี้แม่นวินก็คือกันแม่นวินอย่างนั้นแม่นวินอย่างนี้อินโฮตีและเอ๋บ้านแล้วนีเรียกชื่อกัน,กน <laughs> <laughs> okay. จ้ะโ <c oughs> อเคมาเด้อจ้ะอากินเลยเอะกินเลยลูกกินเลยคนเกง่งนีน่าคนสวย ก <So. S 2> mm. ินาซีตีดีโลแพ่งกินดีดีลูลขยับมาใกล้ๆหมามาหนมาิมะส่โอ้ยหัวด่วนลงสิน่ชะนอ้อยองเลย <laughs> มาจากพี่นอโรแมนติกกับลูกๆจ้ากาับทันทุส้มดำนี่แ mm. ละค่ะบัก <laughs> หน้าบีบลงไปใส่รัก อันี้เขาล้มควนเย็ยน้จ้ะรักนี่ปลาไสามอนี่มาจา้ะทั้งเรื่องแคชัสลสติออะไรหรอแดนอ่นอเดนแคชัพแคชัใส่อะไรหรอได้อ,อ๋อใส,ส่กระดูกลกกนีอ้โหสดิ๊กสต๊อกที่ก้าวมเป็น แม่แม่ตาม่อะนี่จับกินอย่างนี้เลยลูกแอตเอย่างนี้นขยับมาสเปรแฮมเบอร์เกอร์เดรสซิ่งให้อ,อายาพี่น้องจะทำอะไรไม่สีโ okay. อเคจะเปิดตู้เย็นเองพร้อมันอ่ะเก่งมากพี่ลองห่าแฮมเบอร์เกอร์เดรสซิ่ง g ลีน่าฟรัวก้าย <Yeah. S 1> เก่งไรนองกัไเลยดูแลไอได้เอาเอ้แม่จะชิบระแนบไนี่หนาวสม่านนี่หนาวสมหน่อยมากป่ะไปแข่งก่อะ โตทย์เสยเ่งเนงเสฟิเกอร์อคเอนให้ก่อนลูกแอคตอ็ดดันก่อนลูกกกูลเมตใจกินลิกกกเก่งมากล้นอะอันนี้อะกระดาษนี้อ ได้ม่อย่างนี้นาะสวยนี่แม่ลูกส้อน้อชมดีนะถูกกะตอ่ะแม่ก็เอา Är det en haklapp där? Är det gott? Jag Vill Anka sticka? Mamma, har den. Sen, mamma. tar den sen. Mamma, tar den sen då. นี่น่าจะมายูเนสมาให้แม่มามากินกับไขส่สั่นหรอกสิรับได้บอกเมนวินก็จะดูกสว่านสนักครัถบถั่บดำก็ดำโอ้ยมักจิ้มเนาะเมนวินเนาะ Ai cốt Chào bắt bộ Ai cốt mẹ mình Dạ Tiên đây luôn, tiên Good you, Merry Christmas Good you, Merry Christmas Good you, Merry Christmas Mmm เด i ๋ยอทเีตม่เอ็นชิะไเอาแม่ยนอยังนองมาให้แมนี้มากินเตกอบกอบทำหมูบกอบมากินพี่น้องาทีก็่มุเดก็ยอมมาหม pea mama mama pea egg day <coughs> egg យូណាក់ញ៉ៃ เด็กหน่อยเมื่อยแล้วพี่น้องจะค่อยเปิดของขวัญมาเนาะโอเคอ่ะตอนนี้เนื้อกลับยีนะการ์ดอินเดียเต็มคนกันจ่อน มึงชอบข้าวซอยสุดท่สปิลเลยวินอ๋ออันนี้ก <Yeah. S 1> ็มักจำเฮ้ยดูข้าวเหนียวเลยกินขาวน้ำดูแสบถนอมรูแม่เต๊กดีแ <c oughs> ม่รักสัตว์ลา Mm. Det är luksin, det in Loxin? Och Spara en till då. Bra, mamma. Mm. Och mamma, god mm. dressing. Mm. Mm, det är min. förlåt nu. Var min går? Nu ska vi äta. ยิ oh, ่เี้บีลเนอะโอ้ยผูเดี๋ยวเราจะตปิเสียงก่อนโอ้ยคปิเสียงทั่วพี่น้องนี่นอีตนียก็ใ่่เาแต่กะส่ ขล่มนะดาไม่กินก็ไม่เป็นไรลกูกดูขลั่มนะเดา<อ>ว่าต่อไม่ให้แม่ดรอลกลูกอ,อันนี้บบจำ <c oughs> ขน่วยา <c oughs> โอ้ยเนาะอะไรล,ลูกแลมนะเดานี่นะแลมนะปุดินทามไ็กลูก ม,มา,ดาดูโฟโทษก็ได้ไดะให้มินอร่อยไหมเอเด็กกอดมนินเ่รออ่าแบบ่วเอาสมมากโอ้ลหกับพอ่อหลพี่น้องคะ่ะกินมัมเอฟเนื่นาะยนายกินรัก อืมแอตเตอร์หลบวิเรียร์ทมโลกเตอร์มามาดิงนีสิอืมนี้มสิเด็กๆบอกกุญเคยเปิดเพลงกินขาวที่น้อง

<า>แล้วก็อยากจับนั่นแล้วก็อยากจับนี่พี่น้องให้เขากินแบบตามสบายสบายเนาะจ้ะไปแล้วค่ะบบ๊าายยบ๊ายบาย